สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบ่าวเอออนนะครับ วันนี้เอ่อ สิบสองล้อเรามีงานเข้าครับ มี เอฟ ซี โทรมาเมื่อคืนครับให้มาย้ายรถ ที่กรุงเทพเนาะ ที่กรุงเทพไปศรีเกษครับ ก็เลย มาครับงานด่วนครับ กำลังเติมน้ำมันอยู่ ก็เป็นเอ่อ ฮิตาชินะครับเนี่ยฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบครับ มี เอฟ ซี โทรมาเมื่อคืนครับ จัดให้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเจอด่านไหมวันนี้ ผมออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนครับ แต่พอดีมันดึกครับเลย ไม่ได้ลงไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ตอนเช้าก็เอารถขึ้นก็ ฝนมันตกครับ เลยไม่ได้ถ่ายเนาะ มาถ่ายตอนขึ้นเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ดูได้เหมือนเดิมเนาะ เอฟ ซี เนาะ ย้ายจากกรุงเทพนะครับ ไปศรีเกษวันนี้ เจอทักลักโบกได้เว้ย กำลังเอ่อเติมน้ำมันอยู่ ลง YouTube มาเมื่อคืนก็ฝนตกครับ ล้างรถมาอย่างดีครับ แต่วิ่งตากฝนมาสภาพก็ดูไม่ได้ครับตอนนี้ เละเทะมาเลย
ชื่อช่องอะไร
เบาเอวอน
เปล่าใช่ไหม
เบาเอวอน เต็มยัง ได้เท่าไหร่ ไม่เติมสี่
จะใส่ข้างบนเนี่ย จะใส่ข้างบน
นะ จ่ายยัง ฮะ เดี๋ยวตังค์มามา เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ครับเออเติมน้ำมัน
ชื่อก็คือชื่ออะไร
เบาเอวอน
ฮะ
เบาเอวอน
เอวอ่อน
ลองเข้าไปดูอ่ะ
เปล่าเอวอ่อน อะไรนะเปล่าเอวอ่อน เปล่าเอวอ่อน
นี่ครับ เอฟ ซี ขอชื่อช่องครับจัดให้ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ขอครับช่องเอ่อ บ่าวอ่อนเอ้าไปไหนบ้างล่ะ วางไว้ตรงนี้เด้อ มาเอาเด้อ นี่ครับ ก็ จ่ายตังค์ยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวรอตังค์ก่อน โอ้ นี่ครับคนดังก็จะประมาณนี้ครับ มาถึงปั๊มน้ำมันเอ่อ เอฟ ซี อยากรู้จักช่องครับ จัดให้ครับจัดให้ ไป เดี๋ยว เราจะจอด พักรถก่อนครับล้างหน้าล้างตาก่อน อู้สูงเนี่ย เดี๋ยวเราหาที่จอดกัน อยู่เวทเจ็ดร้อยของเราเหมือนเดิมครับวันนี้ เดี๋ยววนหาที่จอดกันครับ แจ๋ว ห้องเราเลย นี่ครับ ก็ งานเอ่อวิ่งร้อยยี่สิบครับผมชอบครับมันเบาครับมัน มองไปเหมือน รถรถแมคโครมันเล็กกว่าเทรลเลอร์ครับมันไม่เหมือนสิบล้อครับ วิ่งสบายครับดู โล่งๆครับ ก็ เราต้องรัดโซ่รัดอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับเนาะว่าวิ่งทางไกลครับ ดินก็แค่เรียบร้อยครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะโดน ตำรวจไหม ต้อง รอติดตามนะครับเนาะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขา ก็ต้องหาอะไรเอาจนได้ครับ รัดโซ่เรียบร้อยครับฝั่งนี้ ถังน้ำมันเล็กไปหน่อยครับเติมได้ทีละนิดครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ พอวิ่งได้ ของน้ำบ่ ฮะ ยังอ่ะ เออวันนี้ก็ลงอำเภอขุขันธ์นะครับ ขุขันธ์เลยเว้ย ถ้า เอฟ ซี คนไหนเจอก็ทักได้นะครับไม่หยิ่งครับวันนี้ เจอกันครับขุขันธ์ศรีเกษเนาะ เออมีงานมีการก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับงานย้ายงาน ขุดสระถมที่หรือรับเหมาอะไรต่างๆก็สอบถามบ่าวเอวอ่อนเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรเนาะศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับเนาะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยว น้ำควร นี่ก็จะเป็นเอ่อเสบียงครับเสบียงของเราเนาะ อาบน้ำมันเรียบร้อยทาแป้งหอมๆครับ น้องๆจะได้ อบอุ่นครับบื้อ หาว่า ก็ อย่างว่าแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ ทุกวันนี้รถเทรลเลอร์วิ่งตัดราคากัน เยอะจัดครับ แทบจะ วิ่งเหลือแต่น้ำมันครับทุกวันนี้ ตัดราคากัน เปิดฝากระโปรงนี่ จะเปิดฝากระโปรง หน้าก่อนครับเช็ค กดลงมา หมุนลง ปล่อย ปิดฝาลง ปิดฝาคืนครับ ก็ เช็คความเรียบร้อยนะครับเนาะก่อนที่เราจะ ออกเดินทางครับก็ไม่ต้องรีบครับเราไปเรื่อยๆครับ รถก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อคืนฝนตกตลอดทางครับ ก็เลยสภาพรถก็เลยเป็นประมาณนี้ครับที่จริง ล้างมานะครับ ล้างจอดไว้ครับ พอดีฝนตกตอนวิ่งมาก็เลย มองออกหลอกครับ ก็ไม่เป็นไรครับขอให้มีงานเราล้างใหม่ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียส ท่อจากท่อเลดนี่ก็เนี่ยครับเป็นสภาพนี้หมดเลยครับ ว่า เอ่อวิ่งตากฝนมานะ ดู โอ้ แต่ก็หายครับแต่หายไปปากหนึ่งครับเหลือปากเดียว โอ้ เอฟ ซี คนไหนมีแต่เด้อแต่ปากหนึ่งปากที่ไม่ได้ใช้ครับขอแบ่งแบ่งหน่อย วิ่งไปวิ่งมา ปากแต่หล่นหายอันหนึ่งครับโอ้ไม่ไหวเลยนี่ มาร์ค ฮัดโซ่ไหมวะ โซ่ขาดฮัดโซ่ไหม ถอยถอย โอ้นี่ครับโซ่หลุดครับ เดี๋ยวต้องรัดโซ่ใหม่นะอืม นี่ครับ หาโซ่เส้นไหมมีปะ ไปเรียกมามั้ง
มีแต่มันถึงไง
ไปเรียกมาก่อน มีตัวสั่นมั้ง โอ้โซ่ขาดครับเดี๋ยวเราต้องรัดรัดโซ่ใหม่ครับ เอฟ ซี ครับอันตรายครับอันตรายไม่ไหวไม่ไหว ตัวสั่นนะเออ เอาตัวยูตัวยูมาโอ้นี่ตัวยูอยู่นี่ไหม เอาได้ปะนี่ ตัวยูมันมีเส้นเส้นใหญ่แบบนี้ปะ
มีแต่มันใหญ่แห้ง
เงาอ่ะ
เงา อาเส้น
บอสมีตัวอื่นมั้มีวะ
มีแค่นี้แหละไม่ได้กับตัวนั้น
โซ่ขาดครับ เอ้ยเงาโพด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรัดโซ่ใหม่ครับอ่ะก็รัดใหม่เรียบร้อยครับเมื่อกี้โซ่มัน โซ่มันร้าวครับก็เลยเปลี่ยนเส้นใหม่เนาะรัดใหม่เรียบร้อยครับ เอา จะได้ครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อเนาะ เอฟ ซี เนาะว่าเดี๋ยวมันมืดครับ เดี๋ยวเอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวไออ่อนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อเอาเดี๋ยวต้องเดินทางแล้วครับสวัสดีครับ